พูดถึงเรื่องน้ำมันนะครับหลังจากที่ทางทะเลเนี่ยศรชลก็จะเป็นผู้ดูแลได้ไหมครับเมื่อวานนี้ก็มีคำสั่งจากแม่ทัพกองทัพภาคที่สองให้ เข้มงวดนะครับที่ด่านช่องเม็กเพราะมีรายงานว่ามีการลักลอบขนน้ำมันทางรถยนต์เนี่ยนะครับผ่านไปทางช่องเม็กซึ่งติดกับสปป.ลาวนะครับเป็นจุดผ่านแดนถาวรแล้วก็จะไปเลยทะลุจากสปป.ลาวไปส่งให้กัมพูชาทหารก็ได้ข่าวมาก็เลยออกประกาศห้ามขนส่งน้ำมันผ่านจุดนี้นะครับ ทีนี้ คนเนี่ยก็ สงสัยว่าเอ๊ะมันมีบริษัทน้ำมันไหนเหรอที่ในยามสงครามแบบนี้เนี่ยนะครับยังคิดแต่เรื่องค้ากำไรอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องของความมั่นคงของประเทศชาตินะครับเพราะการส่งน้ำมันไปให้กัมพูชาถ้าไปถึงมือไม่ว่าด้วยวิธีการใดเท่ากับเป็นการทำให้กัมพูชานั้นนะครับมีเรี่ยวแรงมีความเข้มแข็งเอาน้ำมันไปเติมรถเติมยุทโธปกรณ์มาเข็นฆ่าพี่น้องประชาชนตามบริเวณชายแดนมาเข็นฆ่าทหารของเราแหมมันมันน่าจริงๆนะครับหลายคนก็รู้สึกแบบนี้ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้เองเนี่ยนะครับก็มีแถลงการจาก บริษัทน้ำมันใหญ่ๆนะครับออกมาปฏิเสธนะครับยืนยันไม่มีการส่งออกน้ำมันไปประเทศกัมพูชานะครับเริ่มต้นจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัทในกลุ่มนะครับเขาก็ออกแถลงการนะยืนยันว่าปตท.ไม่มีการส่งออกน้ำมันไปกัมพูชาโดยมีนโยบายงดส่งออกตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ถือมาถือปฏิบัติมาตั้งแต่เกิดสถานการณ์ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เป็นเขาก็บอกว่าเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงพลังงานในการตระหนักถึงความมั่นคงของประเทศ และพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นสำคัญนะครับอันนี้ปตท.ยืนยันชัดเจนนะครับว่าไม่มีนโยบายส่งออกไปกัมพูชาตั้งแต่เดือนมิถุนายนหกแปดแล้วนะครับแล้วก็ทำมาเรื่อยเช่นเดียวกับบางจากนะครับบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับก็ออกแถลงการชี้แจง เมื่อวานนี้นะครับว่าไม่มีการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเชื้อเพลิงในกัมพูชาไม่มีการขนส่งทั้งทางรถและทางเรือใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะสำหรับบางจากล่าสุดอีกรายหนึ่งนะครับ กลุ่มบริษัท พี ที จี Energy นะหรือที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับ ปั๊มสี สีอะไรสีเขียวเปล่า พี ที อ่ะนะปั๊ม พี ที นะบางจากตรงนี้ก็สีเขียวปั๊ม พี ที นะซึ่งก็มีอยู่เยอะแยะเลยเนี่ยนะครับ กลุ่ม พี ที Energy ยืนยันไม่มีการส่งออกน้ำมันไปประเทศกัมพูชานะครับโดยขอยืนยันว่าไม่มีการส่งออกน้ำมันไปที่ประเทศกัมพูชาและไม่มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเชื้อเพลิง ในประเทศกัมพูชา นะกลุ่ม พี ที Energy ขอเป็นกำลังใจให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนขอทุกท่านปลอดภัยและสถานการณ์สงบโดยเร็วนะครับนี่เป็น บริษัทน้ำมันรายใหญ่ๆนะครับซึ่งมี มีปั๊มน้ำมันของตัวเองมีแบรนด์เป็นที่รู้จักแต่ทีนี้จากข้อมูลที่ได้รับจากผู้ค้าอยู่ในวงการผู้ค้าน้ำมันเนี่ย คือในธุรกิจค้าน้ำมันนะครับคุณผู้ชมนอกเหนือจากบริษัทเหล่านี้ที่เรารู้จักกันดีแล้วที่มีปั๊มน้ำมันเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับ มีโรงกลั่นบ้างไม่มีโรงกลั่นบ้างก็สุดแท้แต่แต่มีปั๊มน้ำมันมีแบรนด์ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ในวงการน้ำมันเขาเรียกว่า jobber น้ำมัน นะ jobber น้ำมันคือใคร jobber น้ำมันเนี่ยคือผู้ค้าส่งน้ำมันเชื้อเพลิงที่ซื้อน้ำมันจากโรงกลั่น และนำไปขายต่อให้กับผู้ซื้อรายอื่นเช่น ปั๊มน้ำมันอิสระปั๊มที่ไม่มียี่ห้อหรือปั๊มแบบท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่า โรงงานโรงงานที่เขาใช้น้ำมันเยอะๆเขาก็เขาก็จะซื้อจากพวกนี้ไปโรงสีหรือผู้ใช้รายใหญ่เพื่อลดต้นทุนเพราะจุดเด่นของ jobber น้ำมันคือราคาขายส่งที่ขายถูกกว่า dealer เป็นการซื้อมาขายไปแบบแบบ trader นะครับและเน้นกำไรจากการขายต่อและบริการจัดส่ง เขามีลักษณะเป็นตัวกลางในการรับน้ำมันมาจำหน่ายต่อซึ่งไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ปั๊มโดยตรง นะราคาก็จะต่ำกว่าปั๊มใหญ่เพื่อลดต้นทุนให้ลูกค้านำไปขายต่อหรือไปใช้เองนะครับอันนี้อันนี้เขาก็มีหลากหลายรูปแบบบางเจ้าเนี่ยก็เป็นธุรกิจครบวงจรบางเจ้าก็เป็น ผู้กระจายน้ำมันรายย่อยเหมือนกับที่เราเห็นรถน้ำมันน่ะนะถ้ารถน้ำมันที่มันเป็นของยี่ห้อเขาก็จะมีมีทาสีมีโลโก้ของบริษัทนั้นๆนะแต่มันก็จะมีรายย่อยๆที่เขาเรียกว่า jobber นะไปส่งน้ำมันจาก โรงกลั่นไปซื้อน้ำมันจากโรงกลั่นมาเองแล้วก็ไปขายปั๊มย่อยๆนะตามตำบลตามอะไรต่างๆหรือปั๊มหลอดอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการเพ่งเล็งไปเอ๊ะบริษัทไหนปตทหรือไม่อะไรพวกนี้เขาทำทำอะไรที่มันผิดกฎหมายลำบาก นะครับแล้วเขาก็ประกาศแถลงการชัดเจนแล้วแต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่ง นะซึ่งหน่วยงานภาครัฐเองก็คงต้องไปตรวจสอบแหละครับว่ามีพฤติกรรมเหล่านี้หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ให้ข้อมูลกันในเบื้องต้น